Sway เป็นเครื่องมือที่แบบมีศักยภาพสูงมาก
เว็บก็ทำได้เองไม่ต้องเสียค่า hosting ถูกไหมครับ
ถูกต้องมันง่ายแบบระดับที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเลย ทุกอย่างมันถูกจัดเรียงให้อัตโนมัติ
เยี่ยมตรงนี้ครับเยี่ยม สวัสดีครับแหมวันนี้มาถึง EP ที่ 8 แล้วนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเกิดชอบฟังนะเรื่องน่าสนใจนะครับสำหรับ SME นะครับก็เป็นผู้ประกอบการรายใหม่นะครับที่อยากจะเอาดิจิทัลเข้าไปหรือว่าถ้าเกิดเรามีธุรกิจจากคุณพ่อคุณแม่เรานะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาดิจิทัลนะครับเข้าไปเสริมนะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับก็พี่ป๊อปมาให้ความรู้เราอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็จำว่า EP นี้สุดท้ายแล้วนะของไอเทมลับ
เสียดายไหมล่ะ
เสียดายเสียดายเสียดายจริงๆมีเยอะใช่ไหมฮะ
<laughs> มีอีกเป็นกระบุง
อ๋อเดี๋ยวงี้แล้วกันถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านอยากจะดู EP ต่อนะที่ลับกว่านี้ใช่ไหม
เออ ทักมา
อ๋ออันนี้เราอยู่อาจจะอยู่แถวๆปากซอยแต่
ใช
EP หน้านี่คือลึกเลยถูกไหมฮะกดไลค์แล้วกันกดไลค์แล้วกันเทปนี้ถ้าไลค์เยอะเดี๋ยวเราเปิดเทปอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแบบ
่ ลึกอีก ใช่
โคตรลับ <laughs> โอเคนะครับก็โอเควันนี้พี่ป๊อปมาตัวชื่ออะไรนะครับอันนี้ลับจริงผมเองยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับเดี๋ยวพี่ป๊อปบอกกัน
โห อันเนี้ยถ้าเกิดถาม100คนนะ ผมคิดว่าทั้ง100คนไม่มีใครรู้จัก แต่อยู่ใน Microsoft 365
ก็ฟรีเหมือนกัน
ฟรีเหมือนกัน
อีก1,000 กว่าบาท
ชื่อว่า Sway
โอ้โห
เคยได้ยินไหม
เดี๋ยวนะผมต้องขึ้นชื่อให้นิดนึงนะเพราะว่าชื่อมันจำยากนิดนึงไม่เคยครับไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยิน
SWAY ปกติแล้วเนี่ยเราต้องทำเว็บไซต์ใช่ไหมโปรโมทประชาสัมพันธ์สินค้าของเรา แนะนำว่าบริษัทเราเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
โปรโมทเข้าไปนะครับเราทำเว็บขึ้นมาเว็บหนึ่งนะครับให้ทุกคนสามารถเข้ามา
อ่า อ่า
search ดูได้
อ่าอ่า
ตัว Sway นะครับมันเป็นเครื่องมือในการทำเว็บอินเทอร์เน็ตนั่นเอง
อ๋อก็เหมือนแบบ WordPress เหมือนอะไรอย่างนี้เลยครับ
ใช่แต่ง่ายกว่า WordPress
ของง่ายกว่าเหรอ
ใช่
อ่า
ถ้า WordPress เนี่ยสมมติว่าผมอยากที่จะทำเว็บสำหรับองค์กรใช่ไหมประชาสัมพันธ์บริษัทเราเป็นใครสินค้าเราเป็นอะไร
อืมอืม อ่าอ่า อ่าอ่า
ที่อยู่เราเป็นยังไงนะพวกนี้ครับสมมติเราทำ
อ่า
WordPress
อ่า
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ผมว่าก็ต้องมีประมาณ10,000 20,000แหละปีนึง
Microsoft บอกฟรีเลยไม่ต้องเสีย
อ๋อคุณรวมไปแล้วไอ้1,000 กว่าบาทใน1,000 กว่าบาทนี้ของตัว
ให้ไปแล้วใช่ และที่สำคัญนะครับก็คือตัว
license อ๋อ
Sway เนี่ยนะครับ เวลาที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันทำง่ายมาก
อ่า
คุณคิดว่า WordPress เนี่ย ง่ายแล้วใช่ไหมเฮ้ยลากวางไอ้นี่ง่ายกว่าอีก
อ่า อ่า
เพราะมันเป็น wizard เลย
อ่า อ๋อ
คือเรียกว่าการจัดวางรูป
อืม
มันจัดให้เรา เราแค่ใส่รูปไปเฉย
อ่า อ่า
เราบอกว่าเฮ้ยต้องใส่เทคเข้าไป เราใส่เทคเฉยมันจัดวางเทคให้
อ่าอ่า อ๋อ
มันทำแอนิเมชันให้
โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมต้องเบรกนิดนึงเดี๋ยวพวกทางบ้านงงเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามดูข้างล่างนะครับของช่องวิดีโอเดี๋ยวผมแปะลิงก์สอน Sway ให้
มีตัวอย่างในการใช้งาน
อ่า
Sway นะครับจะเห็นเลยว่ามัน
โอเค
beyond มากในการนำเสนอข้อมูลนะครับเฮ้ยแต่ก่อนสมมติเรามีการเปลี่ยนแปลงนะเราออก
โอเค
product ใหม่
อ่า
นะครับเราออก product ใหม่เฮ้ยถ้าเรามีเว็บไซต์ที่เป็น traditional นะแบบเดิมๆต้องเสียเงินเป็นหมื่น ผมพูดเลยครับว่า Sway เนี่ยเป็นแนวทางที่ดีในการที่จะ Public ข้อมูล เพราะว่าเวลาที่เราทำขึ้นเนี่ยมันทำขึ้นง่ายไงสมมติ 10 นาทีเสร็จ
อ๋อ โอเค อ่า
นะครับผมกด Public ปุ๊บทุกคนเห็นได้เลย
อ่าโอเค
ถามว่าเฮ้ยเราต้องไปลงทุนทำเว็บไซต์มากมายไหมไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องแล้ว
นี่คือเครื่องมือในการสื่อสารทางเว็บไซต์ตัวใหม่เลยนะครับ
อ๋อ อ๋อเอ๊ะอย่างนี้ก็คือว่าเว็บก็ทำได้เองไม่ต้องใช้โปรแกรมเมอร์ถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็เป็นวิธีการแบบเหมือนเราทำ Microsoft Word อย่างนั้นนะ
ถูกเหมือนเลย
ลากปะลากวางโอเค
ลากวางมัน
อันที่2ไม่ต้องเสียค่า hosting ถูกไหมครับคือไม่ต้องไปซื้อ
ถูกต้อง
host ไม่ต้องไปกังวล
ไม่ต้องเช่า
host จะร่วงหรือเปล่าไม่ต้องเลยถูกไหมครับแต่ผมว่ามันต้องมีข้อเสียแหละผมเข้าใจว่าถ้าเทียบกับ
ไม่ต้องเช่า
WordPress เนี่ย Sway มันอาจจะตัวเล็กหน่อยเนาะเพราะฉะนั้น
Sway เนี่ยมันเป็นลักษณะของการสื่อสารทางเดียว
อ่า
คือเราให้ information ออกไป
อ่า
คือมันง่ายในการที่จะสร้าง
โอเค
โอเคจุดอ่อนของมันมีเป็นเรื่องของการสมมติเราต้องการที่จะทำหน้ากรอกแบบฟอร์มแล้วกันนะให้บุคคลข้างนอกกรอกข้อมูล information เข้ามา
อืม อืมอืม
ไอ้นี่ WordPress จะได้เปรียบถ้าเราบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นก็ไม่ต้องก็ได้ให้เขาเอา QR code แปะ
อืมอืม
ให้เขาสแกน QR code แล้วก็ทักมาทางไลน์นี่ก็ได้สื่อสารสองทางเหมือนกันเห็นไหม
อ่า โอเคเอ๊ะแต่ผมนึก solution หนึ่งออกนะคือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นบริษัทขนาดเล็กที่ต้องการทำอีเวนต์เฉพาะกิจอย่างเงี้ย
ถูก
ที่เขาเรียกว่า sales page คือใช้ Sway นี้ได้เลยนะใช่ไหม
ได้เลยคือมันให้ข้อมูลครบไงตั้งแต่สินค้าอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็ติดต่อยังไงให้แบบ
ครับ อ่า
information ครบถ้วนโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาทำ
โอเค ถ้าผู้ชมทางบ้านนึกภาพไม่ออกนะลองไปดูนะเวลาเราไถ Facebook อ่ะแล้วเขาก็จะมี Product นะพอเรากดจาก Facebook ไปมันต้องมีหน้าที่เขาเรียกว่า Sale Page คือเป็นหน้าเว็บเราอ่ะที่เอาไว้ information เพิ่มเติมแล้วก็ปิดการขายซึ่ง Sway เนี่ยมาตอบโจทย์เลยถูกไหมครับ
ถูก ถูก ตอบโจทย์เลย และอีกอย่างนะครับคือเนื่องจากว่ามันทำง่ายนะครับมันง่ายแบบระดับที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเลยคุณแค่เข้าไปที่
อ่า
Sway มันจะเป็นแบบการคลิกตาม step ของมันอัตโนมัติเลย
อ่า
มี template ให้เรียบร้อยไม่ต้องมีไอเดียในเชิงของศิลปะมากมายเราเอาภาพสินค้าเราใส่เข้าไปใส่ detail ของสินค้าเข้าไปทุกอย่างมันถูกจัดเรียงให้อัตโนมัติ
อ๋อเอ้ยอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ได้คุณเสกสรรช่วงหลังเนี่ยมันจะมี AI นะที่เขาใช้ generate รูปฟรี
อืม
ของ Microsoft เองก็มีนะชื่อว่า
อ่า
Bing Creator Bing Creator เนี่ยผมว่ามันเจ๋งนะ
อืม
คือเราสามารถเข้าไป generate รูปได้ฟรีครับมันทำรูปให้ผมเลยครับเสร็จแล้วผมก็เอารูปนี้ไปใส่ใน Sway ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ้ยาสุดยอดนะครับ
คิดดูเดี๋ยวมันหนึ่งไม่ต้องเสียเงินค่า license ใช่ไหมไม่ต้องเสียค่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องเสียค่าทำเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น
อ่า อ่า อ่า
step 1 2 3 4
อ่า
ผมคิดว่ามันกดได้สัก10 ทีมันก็ออกมาแล้วอ่ะ
อ่า อ่าเฮ้ยแต่ผมเนี่ยแปลกใจมากนะราคามันรวมอยู่ใน Business Basic แล้วพันกว่าบาท
ไม่น่าเชื่อ
ผมก็ถาม Microsoft มันเอากำไรที่ไหนวะ
นี่ก็แปลกใจนะเพราะว่า Sway เป็นเครื่องมือที่แบบมีศักยภาพสูงมาก
เออ ก็คือสรุปง่ายๆนะเรามา4 episode ละหมายความว่า ไอ้ตัวพวกนี้มันรวมอยู่ไปใน license เนี่ยไอ้ที่พันกว่าบาทต่อปีนี่แล้วเหรอ
อืมถูก
ทั้ง4 episode เรานี่คือคุณซื้อทีเดียวเลยพันกว่าบาทต่อปีได้เลย
ใช่ใช่คือมันไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือในการทำ Word Excel PowerPoint นะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องมือที่คุณทำเพจสำหรับ distribute ข้อมูลสินค้าของคุณได้ด้วย
โอ้ยอันนี้มันใช้ทำมาหากินแล้วครับผมฟังอย่างเงี้ยมันทำมาหากินแล้วคือสมัยก่อนนะหลายคนนะซื้ออีเมลก็ไว้ส่งติดตามลูกค้าใช่ไหมแต่เรา
เอาไปทำมาหากิน ถูก
track ลูกค้าไม่ได้
ถูก
อันนี้เรามีทั้งแต่ SharePoint เรามีตั้งแต่ Power App เรามี
ใช่
Power Automate แล้วเราก็มี
ใช่
Sway
Sway นี่คือช่องทางที่ถูก
4 ตัวนี้รวมหมดเลย
distribute ไปภายนอก
ก็คือ Sway นี่คือเป็นแหล่งเจอกับลูกค้าแหละแล้วปิดการขายแล้วโยนเข้ามา
ถูกต้องเป็นหน้าเพจให้กับลูกค้าเห็นสินค้าของคุณ
โอ้โหงี้ Microsoft เหลือกำไรอะไรบ้างเนี่ยผมว่าโอ้โหลำบากนะ
อันก็คงเหลือแหละ
ก็ไม่รู้นะไหนๆเขาให้เราใช้แล้วก็ใช้ไป
แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาใจดีอ่ะ ให้มาเยอะ
<laughs> โอเคเยี่ยมตรงนี้ครับเยี่ยมนะครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทขนาดเล็กนะมีคน
ให้มาเยอะ
4-5 คนซื้อแค่นี้ครับพันกว่าบาทต่อปีเนาะรวมๆกันประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 บาทจบละนะครับ
ถูกต้อง
อ่ะช่วงสุดท้ายเราแล้วนะครับ
สำหรับทุกท่านนะครับที่ทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ผมมีโปรโมชั่นมาบอก โปรโมชั่นผมเนี่ยครับก็คือถ้าคุณซื้อ license นะครับกับทาง Fusion license 365 Fusion เนี่ยนะผมมีเรื่องระบบ automatic ครับที่เกี่ยวกับ Power Automate นะคือระบบในเรื่องของการจัดเก็บเอกสาร Invoice คุณลองคิดดูเฮ้ยเอกสาร Invoice นะครับมันต้องมีการจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบใช่ไหมเรานะครับใช้ Automate นะในการที่จะสแกนตัวเอกสารครับแล้วให้มัน move ไปเก็บที่โฟลเดอร์ที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็ extract ข้อมูลมาให้คุณ auto ด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวแล้วของพี่ป๊อปมีป่ะเนี่ยโทรขนาดนี้100สายแรกฟรีอะไรอย่างนี้มีไหม
โอ้ไม่มี
ผมไม่มี <laughs> โอเคโปรดักชันนี้ฟรีตลอดชีวิตที่เห็นวิดีโอนี้หนูครับ
คุณเห็นวิดีโอตัวนี้คุณทักมาได้เลย
อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวฝากอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเรื่องเชิงลึกนะครับทั้งงาน tech นะครับหลายคนบอกโอ้โห tech เป็นพวกเนิร์ดนะครับคุยไม่รู้เรื่องนะครับคุยภาษาอะไรไม่ใช่มนุษย์เดี๋ยววันนี้แหละครับเราจะย่อยให้ฟังนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องใครที่ลงคอมเมนต์นะครับแล้วเราได้รับเรื่องนั้นนะมาออกเทปนะครับเราจะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันรัวๆเลยนะครับไม่เสียตังค์ได้ของรางวัลด้วยนะครับโอเคสำหรับ EP นี้ก็จบซีรีส์นะครับของเรื่องลับที่เราไม่รู้ของ Microsoft O365
ต้อง
ถูกไหมครับย้ำสุดท้ายนะโอ้โหราคามันแบบสุดๆจริงๆด้วยนะครับใช่เราใจฝากรายการนะครับของช่อง
เร้าใจอ่ะ
Fusion Solution ไปด้วยนะครับข้างในมันก็จะมีหลายเทปหน่อยนะครับแต่ว่าเทปนี้ก็จะเป็นเทปสบายๆของซีรีส์ที่เราเรียกว่าเป็น BOHBAH นะครับเดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้มาฝากเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ